สวัสดีค่ะทุกคน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนชาวไทย เพื่อนชาวต่างชาติ เพื่อนทั่วโลกค่ะ วันนี้ป้าพามาชมบรรยากาศก่อนกินเจค่ะ มาชมบรรยากาศในเมืองก่อนกินเจค่ะ กินเจนี่เขาจะเริ่มจริงๆวันที่สิบห้า ตอนนี้บางคนเขาก็กินแล้ว กินมาเป็นอาทิตย์แล้ว บางคนก็กินมาเป็นเดือนแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่เริ่มกิน แต่ถ้าเริ่มกินจริงๆวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบสาม ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศกันก่อนค่ะ แล้วก็ไปชมการติดทองเสาโกเต็งเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกินเจค่ะ ขอพรกิ้วอ๋องขอพรเทวดาทั้งหลาย เพื่อเป็นสิริมงคล ถ้าเสาโกเต็งนี้ขึ้น หมายถึงว่าพิธีกินเจวันกินเจก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศกันค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ มีความเจริญ ในช่วงกินเจนี้นะคะ ขอบุญกุศลการกินเจ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะ มาชมบรรยากาศกันเลยค่ะ